น่าจะเลี้ยวตรงแยกการช่างนี่แหละ
เลี้ยวแยก
สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามานะคะ ผู้ใดน้อเข้ามาให้กำลังใจ คอมเมนต์มาแหน่จ้า ขาตั้งกล้องก็ส่ายขนาดค่ะ สวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะคะ นันนี่มาเฮ็ดงานค่ะ แต่ว่าขากลับทางนี้จะผ่านบ้านอิหล่าค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าเบิ่งว่า
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้าย
ถ้าเบิ่งว่าสิพ้ออิหล่าแล่นออกกำลังกายบ่น้อ ตื่นเต้นแฮงค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแก่นเพชร สวัสดีทั้งแปดท่านนะคะ
เลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
โอ้ย รถก็เต้นดึงดังดึงดังอยู่ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีทั้งเก้าท่านนะคะ พี่น้อง บรรยากาศยามค่ำๆ ค่ะ อันนี้มาเฮ็ดงานนะคะ แล้วก็ขากลับอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ จะผ่านบ้านอิหล่า เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศค่ำๆ มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เบิ่งกันค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC พลังเงียบทุกๆ ท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีทั้ง 11 ท่านและ 11 ไลค์ที่เข้ามานะคะ สวัสดีคุณบุญมีค่ะ มาลุ้นกันค่ะทุกคนค่ะว่าจะพ้ออีหล่าออกกำลังกายบ่น้อ เพราะว่าเฝ้าคลิปเบิดมื้อบ่ทันเห็นพ่อเอกลงอยู่เนาะค่ะ เห็นแต่อีหล่าโพสต์บอกว่าอยากครอบครัวนะคะ อยากช่วยเหลือจังหวัดเชียงรายที่เพิ่นน้ำท่วม เห็นอีหล่าโพสต์แค่นั้นค่ะ ก็ยังเงียบอยู่ กลับมาจากญี่ปุ่นอาจจะเมื่อยๆ กันเนาะค่ะ ก็เลยบ่ทันเห็นคลิปที่พ่อเอกลง บาดนี้มาเฮ็ดงานแถวนี้พอดีค่ะ ก็บ่ได้ไกลจากบ้านอีหล่าหลายค่ะ ขากลับจะกลับเส้นทางนั้น ก็เลยจะเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เบิ่งกันค่ะ ทุกคนก็จะคิดฮอดอีหล่าบ่แพ้กันเนาะค่ะ ลุ้นค่ะทุกคนค่ะว่าสิพ้อบ่น้อ เหลืออีก 7 กิโลเท่านั้นค่ะ จะฮอดแล้วนะคะทุกคนค่ะ
อีก 300 เมตร วิ่งตรงต่อไป
บรรยากาศค่ำๆ
วิ่งตรงต่อไป
ค่ะ สวัสดีทั้ง 10 ท่านค่ะ
ขับต่อไปอีก 6
สิพาไปจอบบรรยากาศค่ะพี่น้อง แต่ว่าจะบ่กล้าเข้าไปดอกค่ะ บ่อยากรบกวนเวลาส่วนตัวของอีหล่าเนาะค่ะ ได้แต่บรรยากาศรอบๆ นอกก็ยังดีค่ะ <laughs> หลังจากอีหล่ากลับมาจากญี่ปุ่นเนาะค่ะ ก็จะเมื่อยๆ แหละ เพราะว่าวันที่ 21 นี่ก็จะเปิดวงแล้วนะคะ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าก็น่าจะเป็นเวลาพักผ่อนค่ะ ช่วงเวลาพักผ่อน เพราะว่าหลังจากที่เปิดวงไปแล้ว อีหล่าก็สิบ่ได้พักยาวเลยเนาะค่ะ บัดนี้ก็จะลุยงานยาว ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาพักผ่อน เพราะว่าหลังจากที่คอนเสิร์ตวันที่ 21 กันยาแล้วนะคะ เห็นอีหล่าไปรีวิวแบรนด์เถ้าแก่น้อยอยู่โคราชนะคะ วันที่ 22 งานอีหล่าก็จะยาวไปเลยค่ะบัดนี้ เวลาพักผ่อนก็แทบสิบ่มีบัดนี้ ก็ช่วงเวลาหลังจากนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าคือจั่งได้ยินข่าวว่าวันที่ 15 ค่ะ ก็จะไปโดมนะคะ ไปซ้อมใหญ่ อีหล่าก็สิมีเวลาพักผ่อนมื้อนี้กับมื้ออื่นแค่นั้นค่ะ สองมื้อ โอ้ ใกล้จะฮอดแล้วค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ มา มาลุ้นกันนะคะ บรรยากาศสีค่ำๆ ค่ะ ยามมื้อแลง อันฟิล์มรถมันมืดเด้อจ้ะ ข้างนอก บรรยากาศข้างนอกก็บ่ได้มืดแบบนี้ดอกค่ะ กะเป็นครั้งที่สองนะคะ ที่นันนี่ได้มาค่ะ เพราะว่าเทื่อแรกมาไลฟ์สีเบเยอร์นะคะ ที่ว่าสีเบเยอร์มาที่บอสมาไลฟ์วันที่ 19 ค่ะ 19 สิงหา นันนี่ก็ได้มีโอกาสมานำเพิ่นคือกันค่ะ มื้อนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตคือกันค่ะ ที่มากินข้าวบ้านอีหล่า แต่ว่ามื้อนี้มาเฮ็ดงานค่ะ มาทำงาน แล้วก็ขากลับก็เลยจะผ่านเส้นทางนี้ค่ะ ก็เลยมาลุ้นว่าสิพ้ออีหล่าบ่น้อ ขอบพระคุณทั้งเจ็ดท่านนะคะ เหลืออีก 3 กิโลค่ะ เดี๋ยวจะผ่านบ้านอีหล่า เห็นน้อยหนึ่งก็ยังดีเนาะค่ะ สวัสดีทั้ง 12 ท่านนะคะ ขอบพระคุณทั้ง 20 ไลค์ค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ นันนี่เลิกงานแล้วค่ะ ก็จะกลับ เส้นทางนี้จะผ่านบ้านอีหล่าค่ะ ก็เลยตื่นเต้นค่ะทุกคนค่ะ สิเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ สวัสดีแม่แสงค่ะ ขับรถดีๆ เด้อ ขอบคุณแม่แสงค่ะ สวัสดีแม่แสง JO1 Official ด้วยนะคะ สวัสดีทั้ง 11 ท่านค่ะ คิดฮอดเด้อจ้า คิดฮอดแม่คือกันค่ะ คิดถึงแม่แสงเหมือนกันค่ะ เอ้า ขับรถลืมเลี้ยวลืมกลับรถค่ะ คาแต่อ่านคอมเมนต์ สวัสดีทั้ง 15 ท่านนะคะ สวัสดี 13 ท่านเด้อจ้ะ กำลังสิกลับรถค่ะ สวัสดีทั้ง 17 ท่านนะคะ สวัสดี 20 ท่านค่ะ <coughs> โอ้ย แหดคอ เบิ่งทางอยู่เด้อค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีทั้ง 22 ท่านค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ป้ายกฐินสามัคคีนะคะ วัดหนองคูวันที่ 1 ที่ 2 เด้อค่ะ นี่ค่ะ ตำบลจาน ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาร่วมบุญกฐินนำเด้อค่ะ ครอบครัวอีหล่า พ่อเอก แม่หน่อยนะคะ อีหล่าเป็นเจ้าภาพค่ะ วัดหนองคู นี่ค่ะ วัดหนองคู พาชมบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ ลุ้นไปพร้อมกันค่ะ ว่าอีหล่ามาแล่นออกกำลังกายคือเทื่อนั้นที่มาบ่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านหนองคูนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ที่ไหนเอ่ยนะคะ คุ้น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 บ่ค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีทั้ง 36 ท่านนะคะ นี่บรรยากาศสียามมื้อแลงค่ะ บรรยากาศที่คุ้นเคยนะคะ บ่ได้เห็นหน้า เห็นแต่หลังคาเฮือนก็พออยู่ เห็นแต่ฮั้วบ้านอีหล่า ส่ำนี้ก็ชื่นใจแม่นบ่ค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ บ้านหอบฝันค่ะทุกคนค่ะ อีหล่าน่าจะเมื่อยค่ะ เพราะว่ามาเทื่อหว่างหั้นเห็นอีหล่าแล่นออกกำลังกายค่ะ เทื่อนี้บ่เห็นอีหล่าแล่นออกกำลังกายเลย อีหล่าน่าจะเมื่อยบ่ค่ะ จอด จอด จอดแม่นบ่ค่ะ เกรงใจแหมค่ะ บ่กล้าเข้าไป ส่ำนี้ก็ดีใจแฮงแล้วค่ะ ตื่นเต้นค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทั้ง 39 ท่านนะคะ นี่ค่ะ บ้านหอบฝันนะคะ ยินดีทุกท่านนะคะ ต้อนรับสู่บ้านหอบฝันค่ะ น้องคะ นี่ค่ะ บ้านใครเอ่ยนะคะ บ้านหอบฝันนะคะ อยากไปเด้ เสี่ยเอมา จะผ่านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาวนมาอีกเทื่อนึงนะคะ เดี๋ยวกันเด้อค่ะ พุ้น เดี๋ยวจะพาวนมาอีกเทื่อนึง น่าจะบ่มีไผอยู่บ้านค่ะ เพราะว่าเป็นสี ได้ยินแต่เสียงบักโดเห่า เข้าไปเลย พ่อเอกมีบ้าน มีบ้านไหน <laughs> เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวไปหาหม่องกลับรถก่อนค่ะ พ่ออาทิตะก็อยู่นั่นล่ะครับ อ๋อ แม่นค่ะ มื้อวานเห็นในคลิปของพ่อเอก มีพ่อลุงกับพ่ออาชิตะเพิ่นมาค่ะ มื้อวาน เอาพี่น้อง พ่อเจ้าถิ่น เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวสิไปหาหม่องกลับรถมาใหม่ทางหน้า เดี๋ยวเด้อค่ะ สวัสดีพ่อครูครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ บรรยากาศสีแลงๆ ค่ะ บรรยากาศสีแลงๆ บ้านอีหล่านะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหลบกลับมาใหม่ค่ะ นั่นนี่มาเฮ็ดงานค่ะ ทางกลับจะผ่านบ้านอีหล่าค่ะ ก็เลย โอ้ คิดฮอดคิดถึงเนาะค่ะ เห็นแต่ในคลิปก็เลยว่า เออ เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง สงสัยอีหล่านอน แม่นค่ะ อีหล่าเมื่อย ปกติเวลานี้อีหล่าจะมาออกกำลังกายค่ะ บ่เห็น มาเทื่อที่แล้วนั่น มาประจวบอีหล่าแล่นออกกำลังกายพอดีค่ะ มื้อนี้สงสัยเป็นสีเมื่อยๆ กันทุกคนค่ะ ก็เลยเห็นบ้านเงียบๆ ค่ะ ปกติจะเห็นบ่าวโทน แม่วันเพิ่นย่างอยู่ข้างหน้า มื้อกี้ส่องไปเห็นเงียบมิดซิลีค่ะ ได้ยินแต่เสียงบักโดเห่า เดี๋ยวจะพากลับไปเบิ่งใหม่เด้อค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีทั้ง 56 ท่านนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศค่ะ บ้านน้องคู่นะคะ บ้านลูกสาวเฮานั่นเองนะคะ บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ แต่ว่าบ่เห็นอีหล่า อีหล่าน่าสินอน น่าจะพักผ่อนค่ะ เพิ่นก็เมื่อยเนาะ เดี๋ยวพี่น้องคะ จะหาหม่องกลับรถค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใหม่ค่ะ สวัสดีคุณอำนาจค่ะ สวัสดีทั้ง 56 ทั้ง 65 ท่านนะคะ ตื่นเต้นค่ะทุกคน เดี๋ยวนี่จะกลับรถไปละค่ะ นี่ค่ะ เราจะพาไปบ้านหอบฝันนะคะ เราจะพาไปบ้านหอบฝันกันนะคะ ทุกคนค่ะ พากันขับช้าๆ เบิ่งบรรยากาศค่ะ สวัสดีทั้ง 73 ท่านนะคะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาสดชื่นขนาดค่ะ สวัสดีทั้ง 73 ท่านนะคะ สวัสดี FC อีหล่าน้อยนะคะ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC พลังเงียบทุกๆ ท่านนะคะ แม่แสงบอกว่าอยากไปด้วยจัง เดี๋ยวจะพามาเด้อค่ะแม่ อยู่บ้านอีหล่าบ่ไกลจากบ้านนันนี่ปานใดค่ะ ทางก็น้อยแหน่จักหน่อยค่ะ มันแบบว่าบ่สามารถจอดรถได้เนาะค่ะ มาเติมกำลังใจค่ะทุกคนค่ะ มาเติมกำลังใจนะคะ ตื่นเต้นแฮงค่ะ ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วนะคะ บ่ได้เห็นหน้า เห็นแต่หลังคาเฮือนก็พออยู่ เห็นแต่ฮั้วบ้านอีหล่า ส่ำนี้ก็ชื่นใจ มาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนคะ บ้านหอบฝันนะคะ ของลูกสาวเฮา บ้านอิหล่าอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดีทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีทั้ง 76 ท่านเลยนะคะ พี่น้องคะ เห็นส่ำนี้ก็ชื่นใจเนาะค่ะ สวัสดีทั้ง 74 ท่านนะคะ บ่ได้เห็นหน้า เห็นแต่หลังคาเฮือนก็พออยู่ เห็นแต่ฮั้วบ้านอิหล่าส่ำนี้ก็ชื่นใจ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านหอบฝันนะคะ อันนี้เป็นบ้านลูกสาวเฮานะคะ บ้านอิหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นสีเงียบๆ ค่ะ อ้าว เห็นศรีสะเกษสร้างบ้านนะคะ พ่อช้างนะคะ เป็นพ่อช้างออกมานะคะ เป็นศรีสะเกษสร้างบ้าน สวัสดีทั้ง 81 ท่านค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง 81 ท่านค่ะ เดี๋ยวนันนี่จะลงรถไปจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปทักทายพ่อศรีสะเกษสร้างบ้านจักคราวหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวพ่อเพิ่นขับรถออกมาแล้วบ่ สวัสดีทั้ง 85 ท่านนะคะ เดี๋ยวจะไปสวัสดีนะคะ โอ้ เสียงอันแบ้แบ้ โอ้ บักโด คนขาย้านบักโด บักโดแล่นมาบัดนั้น เดี๋ยวไปก่อนเด้อ บักโดมา บักโดมาเนี่ย บรรยากาศสียามมื้อแลงค่ะ ทุกคนค่ะ บ้านอีหล่า เงียบค่ะ น่าจะเป็นทุกคนพักผ่อน โอ้ เบิ่งแน่ค่ะ สมุนสองโตเพิ่น <laughs> ออกมาเป็นตาย้านแฮงค่ะ ทุกคนค่ะ บ่กล้าเข้าไปเด้อ นี่เด้อ ว่าสิมาซื้อเสื้อกันหนาวกับอีหล่า แล้วมีของมาฝากพร้อม พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เจ้าของบ้านเพิ่นออกมาต้อนรับ เข้าไปบ่ได้เด้ค่ะ ทุกคนค่ะ เอา นั่นเพิ่นแล่นมาแล้วนั่น อยู่ ย้าน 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 ทุกคนสวัสดีทั้ง 75 ท่านนะคะ อู้ย เจ้าของเพิ่นไปเลยครับ เพิ่นบ่ให้เข้าไปเด้ค่ะ นี่เพิ่นแล่นนำก้นแล้ว บ่กล้าเข้าไปเลยบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาใหม่เด้อบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ พี่น้องคะ บ้านหอบฝันของเฮา มีเจ้าถิ่นเพิ่นมาต้อนรับสองโต บ่กล้าเข้าไปเด้ค่ะ ย้าน เดี๋ยวสิทักหาแม่น้อยก่อน มื้ออื่นสิมาใหม่ อันที่เพิ่นพ่อเอกโพสต์เนาะค่ะ ว่าไผอยากร่วมบุญกฐิน ก็โอนได้ที่บัญชีวัดหนองคู แต่ว่านันนี่อยากมาร่วมบุญด้วยตัวเองค่ะ มื้อนี้ตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญกฐินกับแม่น้อยกับพ่อเอกกับอีหล่า แล้วก็ว่าจะมาอุดหนุนเสื้อแขนยาวอีหล่าพร้อมค่ะ บัดนี้บ่กล้าเข้าไป เรียกโดโดโด จอดหน้าบ้านเลยครับ มาหยอกมาขี้เล่น สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทั้ง 84 ท่าน ย่างเข้าไปใหม่บ่ค่ะ อู้ ย่างเข้าไปใหม่บ่ค่ะ สวัสดีทั้ง มันไม่กัดหรอกเด้อ <laughs> แม่นค่ะ มันบ่กัดดอก คันเพิ่นเห่าแล้วตื่น เพราะว่ามารอบที่แล้วเพิ่นก็เห่าซื่อๆ ค่ะ บักโดมาต้อนรับ ทุกคนคะ มันบ่กัด เดี๋ยวนันนี่ขออนุญาต อยากมาร่วมบุญด้วยตัวเองนะคะ อยากมาร่วมบุญกับอีหล่ากับแม่น้อยกับพ่อเอกด้วยตัวเองค่ะ ก็เลยว่าสิบ่โอนค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดงานทางนี้พอดี จะมาร่วมบุญกฐินนะคะ สุดยอดจากคนสวย สวัสดีพี่นอม JO1 Official ด้วยนะคะ สวัสดีทั้ง 91 ท่านค่ะ เดี๋ยวจะไปทักทายพ่ออันศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะ อุ้ย พี่น้องสมุนหลายคักเด้อ นันนี่บ่กล้าเข้าไปแหม